สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแอมอีกแล้วในรายการ Review with Mee วันนี้นะคะ แอมมีไอเทมอีกหนึ่งตัวที่เด็ดมากๆ มาป้ายยาเพื่อนๆ นั่นก็คือน้อง Mee Juicy Tint Oil ลิปทินท์ออยล์จากแบรนด์มีทาปุ๊บปากดูสุขภาพดีดูฉ่ำ glow สุดๆ เพราะว่าน้องมีส่วนผสมของออยล์จากธรรมชาติถึง สี่ ชนิด ไม่ว่าจะเป็น Argan Oil Grape Seed Oil Jojoba Oil และ Almond Oil ออยล์จากธรรมชาติเหล่านี้จะช่วยบำรุงริมฝีปากให้ดูเรียบเนียนไม่แห้งกร้าน สี่ศูนย์หนึ่ง Red นะคะ เป็นสีแดง และนอกจากออยล์จากธรรมชาติยังมีส่วนผสมของคอลลาเจนและก็วิตามิน E วิตามิน E เนี่ยจะช่วยทำให้ริมฝีปากดูสุขภาพดีไม่หมองคล้ำส่วนคอลลาเจนจะทำให้ริมฝีปากเนี่ยมีความอวบอิ่ม มีความชุ่มชื้นไม่ตกร่อง ปากคือดูสุขภาพดีขึ้นมาทันที ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะทาได้ทั้งตาแก้มปาก three in one สุดๆมาข้างนี้คือหน้าคือป๊อปขึ้นมาทันที เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับไอเทมนี้ถูกใจทุกคนกันไหม ใครสนใจนะคะ น้อง Mee Juicy Tint Oil นะคะ จะทิ้งพิกัดให้ตรงนี้นะ อย่าลืมไปตามตามแอมกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้นะคะ แอมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนว่าคลิปต่อไปแอมจะเอาไอเทมอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ แอมขอตัวลาไปก่อน